พี่น้อง ขออนุญาตเททั้งถาดจังซี่เลยเด้อ โอ้ ขมปี๊ด ตะกี้แม่นคั่วเดิกเนาะ หาหนูมาเดิกๆ คั่วเดิก พี่น้อง น้ำข้นๆ แดงๆ ใส่หัวหอม ใส่สะเดา แซ่บเข้มข้น
เฮ็ดหยังกินเนาะ
คั่วหนูครับ คั่วหนู
คั่วหนูบ่
นิดหน่อย อีกนิดหน่อย ผงนัวอีกนิดหน่อย
โอ้ คั่วหนู แต่แซ่บแท้
สะเดา บ่แม่นแอ๋วเฮ็ดดอกพี่น้อง แอ๋วมาคน พี่มนต์เพิ่นเฮ็ดบางอย่างนี่ มาคนคนคนปรุงๆ จักหน่อย บางอย่างนี่ พี่มนต์เพิ่นจัดการแล้ว
อ๋อ ใส่หลายแซ่บหลายอีหลีเด้อ
ว้าย สองรอบแล้วเด้
มันแซ่บย้อนผงนัว
แม่น สิแซ่บบ่แซ่บย้อนผงนัว เบิ่งผักสะเดาโลด หลายกว่าหนูแล้วพี่น้อง เป็นคนมักกินขม เอาไปแซ่บๆ นำกัน
หยังล่ะเฒ่า
แบ่งขั่วหนู
อ๋อ
แบ่งขั่วหนูให้อีแม่กับอีพ่อกัน
ใส่ แต่แซ่บนะ
นี่ละ ย่างไป เดี๋ยวมันจะเหี่ย
บรรยากาศ นี่นะพี่น้อง สมุน
แบ่งขั่วหนูไปก่อน แม่เพิ่นก็อยู่พุ้นละ อยู่เฮือนหลังพุ้นละพี่น้อง
หลังกำลังเฮ็ดอยู่ ทันแล้วดอกพี่น้อง
ทันแล้ว เจ้าของก็เลยบ่ทันได้ขึ้นบ้านใหม่ เจ้าของก็เลยบ่ทันได้เข้าไปอยู่นะพี่น้อง พ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งของ เพิ่นเฮ็ดอันนี้ให้
แห้ง เริ่มแห้ง เริ่มแล้งเบิดแล้วพี่น้อง
เขียวก็ออกนะ มันมีสีเขียว อ้าว กินแล้วบ่ ฮะ
เอาขั่วหนู ขั่วหนู
กินแล้วบ่
กินแล้วก็กินอีก
หิวข้าวกัน กินข้าวต่อไปกินข้าว
เอาสดกินเลย ขมปี๊ดเลย ใส่สะเดา
ขั่วหนู ขั่วหนู
โอ้ ผักในฝัน
เออ
มายิงยิงกินอ่อมหนู แต่แซ่บ
อ๋อ กำลังกินข้าวแล้วพี่น้อง บ่ทันเลย สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับเฮาสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้ได้ขั่วหนูนาพี่น้องจ้า ได้หนูนามาขั่วใส่ผักสะเดา นั่นล่ะจ้า เอา
มา
แซ่บๆ นัวๆ แบ่งไปพ่อกับแม่ วางยากับบ่ทันเพิ่นกินข้าวแล้วแล้ว โอ้ยพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะใส่ครีม แต่ว่าสบู่นี่เหลือบ่ถึง 1,000 ชุดเลยเด้อพี่น้องจ้า ส่วนสบู่เด้อ ชุดใหญ่สิมีครีม เซรั่ม สบู่ 420 บาท ชุดน้อยจะเป็นครีมสบู่ 270 บาท ถ้าพี่น้องบ่สะดวกโอนมีเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 25 บาทเด้อพี่น้องเด้อ มาจวดจาดนำกัน วางยานี่ก็บ่ทันเพิ่นว่าสิเอาไปซดฮ้อนๆ กินกับข้าว
ถ่ายปุ๊บ แดดส่องหน้าปั๊บ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ขมถึกใจแฮง หูใส่ เอาเอ้ย ขมมาพ่อหูใส่ พี่น้อง
ผักกะเดา
แบบ
ไปว่าผักกะเดาขม หวานกะเดือ
หวานจ่วยๆ
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
คนมักกินขมมันสิแซ่บพี่น้อง
ขั่วดึกเนาะ คักเลย
หางหนู หางหนู มาเลย
หนูช่วงนี้กำลังมันพี่น้อง หน้าเกี่ยวข้าว ผักมา
ผักชี สะเดานี่แหละมันแซ่บ หัวใส่ หัวใส่แบบ
มือไปจกถ่านอยู่ใช่ไหม
ถ่านดังไฟละ ดังเตางาน หัว มากินหัวได้แอว หัวหนู หัวหนู ตีนหนู หางหนู มักแฮง
นำกันเด้อพี่น้อง ว่าไปหามาดึกๆติ กว่าแต่เครื่องในมันก็กินบ่เบิดติ
อืม ก็กินเนาะ
มันหลายเด้อ
โอเคเดี๋ยวนี้หาบ่มีแล้ว หากินยาก สะเดา
นี่นะ
สะใจ
สะเดาก็อ่อนดีแท้นะ กำลังปลงยอดใหม่เลยครับ แนวออกฮ้อน กับข้าว
กินเล่นอย่างเดียวแล้วทางนี้
ขมอำลำเลย
แซ่บเนาะ ขมๆจั่งซี้แหละแซ่บบ่ขมบ่แซ่บ
หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ นี่ฮะ
ยอดอ่อน เอาคือว่า
กินเองดีกว่า
<laughs> อิหยังวะ คือว่าเอาบัดสิเอาเข้าปากเจ้าของ
เอากินนำแหน่แนวแซ่บ
ยอดใหญ่เดียว
นี่หัว
ยอดอวบมาก
กำลังปรุงอยู่
อ่ะ
เก็บมาดูเด้ว่างั้น เดี๋ยวใส่ก้อยใส่หยังจ้ะกินกับก้อย กับก้อยเนี่ยขัวหนูเนี่ย
เอามาย่างบ่ น้ำก็เย็นชื่นใจ โอ้ สะออนยอดสะเดา เห็นพี่น้อง เห็นบ่ ยอดสะเดา
ยามมื้อแลงก็หนาวหนาว ผมนี่พออยากปิดพัดลม เมียไปติดพัดลม หนาวสั่นปานใดก็เปิดพัดลมเลยนะ
สงสัยเมื่อคืนเจ้าอยู่ข้างนอกนะ อยู่ข้างนอกเปิดพัดลม
บ่เปิดก็ยุ่งเนาะ
ข้อยอยู่ข้างในบ่ได้เปิดเนาะ เมื่อคืนข้อยก็ฮ้อนจ้ะ
กลางคืนมาหนาวว่าซั่น <laughs> นั่งขี่งาน แซ่บเนาะ
แซ่บ เข้มข้น ขมอำลำ
เผ็ดจัดจ้าน ออกฮ้อนพร้อมพู้นแหละ
จะเข้ามา
บ่อีกจักคำหนึ่งเลยมันเบิด
เบิ่งหยัง บ่ยังล่ะ
เสร็จแล้วครับ อีกยอด
อ่ะ นี่แหละ จะว่าบ่พอแล้วค่ะ
เอา <laughs> แซ่บเนาะ บ่สิเซา ข่ามันแซ่บน่ะ เบิดนำน่ะ อ้าว
โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้องจ้า ขมขม ขมแบบปี๊ดเลย เป็นคนมักกินขมแฮงพี่น้อง บ่รู้เอาไปให้แม่ แม่เพิ่นสิขมโพดบ่ แต่แม่ก็น่าจะมักขมคือกันเนาะ
มักขมคือกัน
ไปละพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินขั่วหนูนา หรือว่าบางบ้านเอิ้นว่าอ่อมหนูแหละพี่น้องจ้า ไผว่ากินหนูก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ
สำหรับมื้อนี้ เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ